ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Black Clover M กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำตู้ 20 roll ตัวไหน ตู้ season ตัวไหน หรือจะเปิดตู้ยามิดี ถ้าเราไม่เปิดไม่รี บอกเลยมีการันตีแน่นอน แล้วก็มาแนะนำการเลือกจอมเวท1ใน 3 จากประตูแห่งการพบพานกันด้วยนะครับว่าเราจะเลือกตัวไหนดีและก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin ที่เขาจะมีเติมแบบเหมาแพ็คก็จะถูกลงมากขึ้นกว่าเดิมอีก มีเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Summoner War Chronicle และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ Facebook PowerPay หรือไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับโดยความที่ว่าตู้กาชาเริ่มต้นเขาจะมีหลากหลายตู้ และตัวต้องเพื่อนแจกค่อนข้างหลายใบจะทำให้เราเนี่ยสามารถมีตัวละครแบบครบทีมเล่นได้ไม่ยาก ในกรณีที่เราไม่รีสามารถเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้นะครับแต่แน่นอนการได้รับตัวละครเนี่ยก็จะยากมากๆเพราะว่าบางทีเราอาจจะเปิดสุ่มได้การ์ดแล้วไม่ได้ตัวละครตามที่เราต้องการ อย่างผมเนี่ยเพิ่งมาเปิดได้ตัวนะครับก่อนการันตี ฉะนั้นรีหาตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่มีตั๋วในช่วงแรกจะดีมากกว่านะครับเนี่ยเดี๋ยวผมกดอีกทีก็การันตีละในส่วนนี้เดี๋ยวกดให้ดูนะครับตัวเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะรับจากจดหมายจะได้มา10 ตั๋วด้วยกันนะครับจากตรงนี้อ่ะเราก็กดรับมานะครับในจดหมายตัวต่อมานะครับเราก็จะได้รับต่อเมื่อเราผ่านบทที่ 1 ตอนที่ 5 ตรงนี้เราจะได้รับจากกิจกรรมเป็นแบบกล่อง หลังจากเรากดใช้งานเนี่ยก็จะได้รับ 20 ตั๋วแล้วก็ตัวละครมิโมซานะครับเป็นระดับ SR แล้วก็จะมี costume นะครับของอื่นๆอีกเล็กน้อย หลักๆเลยก็คือเราจะได้รับตั๋วจากตรงนี้ด้วยนะครับถ้าเราจะเน้นรี ID เล่นแค่บทที่ 1 ตอนที่ 5 ก็พอนะครับเพราะเราจะได้มีตั๋ว 30 ใบแล้ว จากตรงเนี้ยจะทำให้เรารู้ว่าเราควรที่ไปต่อไหมหรือควรที่จะหยุดแค่นี้ดี เพราะว่าตั๋วต่อไปตั๋ว 20 ต้องเลือกตัวละครที่ขาดหรือยังไม่มีเท่านั้นนะครับถ้าเป็นตัวละครพื้นฐานไม่ใช่ตัวละคร season จะแนะนำเป็นโลตัสนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสาย debuff เอามาลดทั้งความเร็วศัตรูทำให้ศัตรูได้รับความเสียหายมากขึ้น ลดความคล่องแคล่วศัตรูเราจะเอาไปเข้าคู่กับทีมไหนๆก็ได้ ในกรณีที่เราเปิด 30 ตัวที่มีมาแล้ว ไม่ว่าจะเปิดตู้ season ตู้ยามิ หรือตู้ธรรมดา แล้วได้โลตัสตู้ 20 ตรงเนี้ยเราก็ควรที่จะต้องหาตัวละครมาเสริมทัพให้มาเข้าคู่กับโลตัสนั่นก็คือมาร์กนะครับก็จะเป็นตัวแท้งตัวเด่นมากทั้ง PVE และ PVP 2 ตัวนี้เขาก็จะเข้าคู่กันนะครับจริงๆไม่มีตัวไหนตัวหนึ่งได้ แต่ถ้ามีเข้าคู่กันก็จะโหดมากยิ่งขึ้น โดยพื้นฐานแล้วนะครับในการเปิดสุ่มตั๋ว 30 ใบตรงเนี้ยก็จะแนะนำเป็นตู้ season ถ้าเราอยากจะหาทีมฟ้าให้ครบก็ไปเปิดหายามินะครับยามิจะเป็นสีฟ้าสาย Attacker เพราะในทีมต้องมีตัว Attack ด้วย แต่ไม่มีได้ไหมไม่มีก็อาจจะเล่นลำบากหน่อยเพราะ damage ไม่ค่อยมีเนี่ยถ้าผมหามาร์กมาใส่นะครับก็จะเป็น full ทีมฟ้า อันนี้ให้ดูตัวอย่างทีมเฉยๆนะแล้วก็ไม่ใช่เราจะเปิดให้ได้ยามิอย่างเดียวนะครับเราควรจะต้องเปิดให้ได้โลตัสด้วยภายใน 30 roll อาจจะไม่ออกมาคู่กัน อาจจะมาออกใน โลไดโร1นะครับใน 30 ใบนี้ หรือถ้ารีแบบนั้นมันลำบากเกินไปนะครับอาจจะเป็นพวกแอสตามิโมซาแล้วตัวละครติดมาสักตัวหนึ่งนะครับอาจจะไม่ใช่โลตัสแต่เป็นมาร์คตู้ 20 แล้วก็พยายามเปิดหาให้ได้โลตัสเอา ก็คือตู้นี้ตู้ rate up นะครับอย่างน้อยๆเราต้องได้ตัวละคร 2 ตัวด้วยกันนะครับถ้าใครเปิดไม่ได้เลยสัก SSR หนึ่งอ่ะแนะนำให้รีเลย ส่วนถ้าเราไม่ได้ตัวละครพวกนี้หน้าตู้เลย แต่ไปออกตัวละครอื่นๆหมด อย่างเช่นตัวละครพวกนี้ถ้าถามว่าเล่นได้ไหมเอาจริงๆก็เล่นได้ แต่เขาก็จะมีตัวละครที่เล่นง่ายมากกว่านั่นก็คือโลตัสกับมาร์กนี่แหละนะครับที่พยายามแนะนำให้เปิดหาก่อนในช่วงแรก ในกรณีไม่ได้มาร์กและก็โลตัสแต่เราได้ตัวละครหน้าตู้ตัวหนึ่งแล้วไปคู่ตัวละครอื่นอีกตัวหนึ่งก็ในส่วนของตู้ 20 เราค่อยกลับมาเปิดสุ่ม แล้วเปิดหาให้ได้โลตัสเอา โดยที่เราไม่ต้องใช้มาร์กก็ได้ ออกแนวงงหน่อยไหม <laughs> บางทีถ้าใครดวงดีแบบจัดๆนะครับอาจจะได้ 3 ตัวมาเลย ตัวต่อๆไปนะครับในการเปิดสุ่มเราก็ควรจะต้องไปเปิดตู้ยามินะครับเพื่อหาตัวเขาหรือเราจะไม่เปิดก็ได้เช่นกัน แต่ในกรณีที่เราอยากให้ตัวละครเก่งมากยิ่งขึ้น เราอาจจะเปิดหาตัวด้วย เปิดหาการ์ดด้วย จะได้ครบครันแบบสุดก็ได้ อย่างที่เกิดนะครับฉะนั้นเราควรจะต้องมีตัวละครหน้าตู้ 1 ตัวตัวใดตัวหนึ่งนะครับและจอมเวทอีก1คน เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเปิดหาลำบากเกินไปผมบอกเลยนะครับว่าการเปิด 200 ครั้งให้ถึงการันตีเนี่ยค่อนข้างยากเพชรจะหาได้น้อย ถึงแม้ว่าจะมีแจกมาเรื่อยๆ เมื่อเรา level up หรือผ่านบท ถ้าเราผ่านบทไม่ไหว การที่เราจะไปเอาของ up level ที่จะได้ตั๋วฟรี หรือปลดล็อกเนื้อเรื่องที่จะได้รับเพชรฟรี มันสู้ยากนะครับ พลังไม่ถึงตัวไม่มีนี่สู้ผ่านยากพอสมควร เราก็ควรที่ต้องหาตัวละครมาตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ แล้วก็ในกรณีที่เราเปิดตู้อัญเชิญซีซั่น1ได้ตัวละครใดตัวละครหนึ่งมาแล้วนะครับ อาจจะได้เป็นอัสตาหรือยามิก็ให้ไปเลือกมิโมซาจากประตูแห่งการพบพาน คือตรงนี้เขาก็จะมีให้เราเลือก 3 ตัว เราสามารถเลือกตัวละครที่ขาดได้นะครับ เพื่อที่เราจะได้รับตัว ในการเปิดประตูแห่งการพบพาน เราต้องเล่นให้จบบท 1 ก่อนนะ ประตูแห่งการพบพาน เราจะกดออกมาไม่ได้นะครับ ก็คือเขาจะให้เราเลือกตัวใดตัวหนึ่งไปเลย แต่เวลานั้นหลังจากที่เราเลือกเรียบร้อยแล้ว เราสามารถทำการ reset เพิ่มเติมได้ แต่ก็จะมีเวลาให้เราทำภารกิจหลักๆนี่ก็จะเป็นการผ่านการลาดตระเวนผูกสัมพันธ์ 50 ครั้ง เข้าร่วมท้าทาย 20 ครั้ง ผ่านโถงความทรงจำนะครับ ต่อสู้ในสนามประลอง อัปเกรดถึงเลเวล 80 อัปเกรดตัวละครขึ้นสู่ LR อะไรพวกนั้นไป แต่ก่อนที่เราจะไปถึง ผมถึงแนะนำให้ดีตั้งแต่บทที่ 1 ตอนที่ 5 หลังจากที่เราได้ตั๋วมาถึง 30 ใบแล้ว เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการเล่นมากมายนะครับ อ่ะก็เปิดสุ่มไปแล้วกัน เปิดให้ดูนะ การมีโอกาสได้รับตัวจะอยู่ที่ตะลุงหนวดขาวนะครับว่าเขาลืมตาไหม ถ้าไม่ลืมตาก็คือเกลือนะครับ แบบนี้ไม่ได้นะครับ บางทีอาจจะมีฟลุกนะลุงแตกแต่ก็เท่านั้นนะครับ ถือว่าโอกาสน้อยอยู่ ให้สังเกตที่ตาเขาไว้ รอบแรกมาไม่ดีแล้ว กดต่อไปรอบที่ 2 บางทีดวงดีนี่ก็คือได้ถึง 2 ตัวนะครับ 2 ตัว 1 การ์ด1ตัว 1 การ์ดหรือ 3 ตัวก็มีนะ ดวงดีแบบจัดๆเนี่ยอันเนี้ย2ตัวนะครับ 2 ตัวหรือ 2 การ์ดรอบนี้ล่ะใช่หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับแม่ฉากการสุ่มของเขานี่ไงการ์ดมาแล้ว การ์ดอัสตามาด้วยโอ้โห อีกอันนึงนี่การ์ดนี่จบเลยนะแม็กมาก็มาเฉยไปครับรอบนี้ล่ะนี่ไงการ์ด2ใบใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆโอกาสการได้รับการ์ดเนี่ยน้อยมากกว่าตัวอีกเพราะโอกาสออก SR จะอยู่ที่ 4% แต่โอกาสออกจอมเวทเนี่ยจะอยู่ที่ 2.5% โอกาสออกหน้า skill จะอยู่ที่ 1.5% เราเนี่ยไปออกของ rare เลยนะครับนั่นก็คือหน้า skill แต่ตัวยังไม่มาเลยแบบนี้เราก็กดไปอีกทีหนึ่งนะครับเปิดสุ่มเข้าไปคือถ้ารอบนี้ไม่ได้เราต้องรีแล้วนะครับเนี่ยอย่างนี้ก็คือรีได้เลยนะครับการรีก็อาจจะไปเปิด Emulator เพิ่มนะครับอย่างถ้าเราเล่นใน PC ก็จะมีทั้ง BlueStacks LD Mumu หลากหลายโปรแกรมในกรณีที่เราอยากเล่นไปเลยและเราไม่มีตัวละคร SR เราได้แต่การ์ดมาแบบนี้ในกรณีที่เราอยากเล่นไปเลยและได้แต่การ์ดมาแบบนี้เอาจริงๆก็เล่นได้นะครับแต่มันไม่ค่อยคุ้มไหนๆเขามีแจกตั๋วมาขนาดนี้แล้วมีโอกาสได้รีก็ควรที่จะรีเพราะไม่งั้นเราจะเหนื่อยทีหลังรีเหนื่อยในช่วงแรกดีกว่าลำบากในการเล่นแล้วก็ประตูแห่งการพบพานนะครับปกติเราจะเลือกตัวละครที่ขาดจากในนี้1คนอย่างเช่นถ้าเรามีเอสตาเราก็ควรเลือกมิโมซาแต่ถ้าเราไม่มีสักตัวเนี่ยก็ให้เลือกมิโมซาไปก่อนนะครับเพราะว่าเขาเป็น healer ที่ดีมาก1ตัวแต่ถ้าในทีมของเรามี SR นะครับอย่างชามี่แล้วก็อาจจะไปเล่นเอสตาหรือยามิก็ได้เพื่อที่เราจะได้ผ่านด่านไปได้ง่ายแต่หลังๆมิโมซาจะมีบทบาทมากนะครับในหลายด้านหลายด่านส่วนถ้าเราได้มิโมซามาแล้วนะครับก็อาจจะไปเลือกเอสตาเพราะเป็นตัวหนึ่งที่ใช้ได้ยาวๆทั้ง PVP และ PVE แต่ถ้ายามิเนี่ยเขาจะเป็นตัวละคร PVP ที่ดีมากๆในช่วงแรกเหมาะสำหรับสายงบน้อยเติมไม่เยอะเพราะมอนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นสายกำลังและดันส่วนมากก็จะเป็นสายกำลังตัวนี้ก็เลยจะค่อนข้างแนะนำเหมือนกันนะครับแต่ส่วนตัวผมให้ความสำคัญกับ sup มากกว่าเพราะว่าตัวละครในซีซั่นอื่นๆเดี๋ยวก็จะมีพวกตัวละคร damage มาด้วยหรือตู้อื่นมีตัวละคร damage มาด้วยเรามี sup ไว้ก่อน Attacker หาที่หลังได้อันดับ2เนี่ยจะเป็นแอสตานะครับอันดับ3ก็จะเป็นยามิเลือกเอานะเพราะยังไงต่อให้เราเลือกไปแล้วเราก็ยังสามารถ reset ได้หรือว่าเราจะไปซื้อกุญแจเพิ่มเติมเอาก็ได้เหมือนกันแล้วก็มาต่อนะครับในกรณีที่เราไม่ได้เล่นเป็นสายรีเราอยากเล่นไปเลยเนี่ยแล้วเรามาถึงประตูแห่งการพบพานมันต้องจบบทหนึ่งซึ่งเราสามารถรับเพชรเพิ่มเติมได้นะครับ 1,200 เพชรก็เอาเพชรตรงนี้นะครับไปทำการเปิดสุ่มเพื่อหาตัวละครไปอีกทีหนึ่งก็ได้พอเพชรโดยรวมแล้วถ้าเราจะเปิดสุ่มในตู้นี้มันจะได้1การันตีนะครับแต่อยากให้แนะนำนะเอาเพชรไปใช้ส่วนอื่นดีกว่าเพราะจะมีหลากหลายเมนูเลยนะครับที่ต้องใช้เพชรอย่างตั๋วซื้อรอบก็ต้องใช้เพชรอย่างตั๋ว stamina ซื้อรองเท้านะครับก็ต้องใช้เพชรแต่ถ้าไม่ได้ซีเปิดตัวดีกว่าเปิดหาตัวนะครับสุ่มเข้าไปเอาเพชรมาซื้อ120เพชรได้1ตัวนะครับเห็นไหมถ้าเราไม่ต้องรีตั้งแต่เนิ่นๆมันก็ไม่ออกเลยครับออกยากนะออกยากเห็นว่า 4% อย่างนี้แต่ถ้าบทจะไม่ออกก็คือไม่มีเหมือนกันนะครับตัวละครที่เราต้องการเนี่ยลองเปิดอีกสัก10ทีแล้วกันนะครับไปปึ๊บแล้วก็กดตรงนี้ฮะมาไหม50โล มาอยู่แต่จะเป็นการ์ดหรือตัวแบบนี้น่าจะเป็นการ์ดหรือเปล่าเฮ้ยตัวแต่ หลุด rate ด้วยครับยังยามีตัวแต่ไม่ใช่ตัวละครที่เราต้องการนี่ต้องลบและรีให้ไวส่วนตู้อัญเชิญแบบ20ยังไงก็ควรที่ต้องหาโลตัสนะครับในกรณีที่เราไม่ได้โลตัสเอาตัวอื่นได้ไหมถ้ามันไม่ออกจริงๆเอาได้นะครับแต่เราควรที่ต้องบันทึกการแสดงผลในรอบนั้นที่เราต้องการเพราะว่าเขาสามารถบันทึกได้หลังจากที่เราสุ่มไป20ครั้งเขาก็จะมีให้เราเลือกผมสุ่มไปแล้วกันนะครับตู้20แนะนำนะให้หา1 SSR นะครับกับ2การ์ด SSR ถ้าไม่ได้ C ในเรื่องตัวถ้าได้อย่างนั้นแจ่มเลยแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับมาแล้วโลตัสแต่โลแบบเกลือมากเราอาจจะบันทึกผลจากตรงนี้นะครับบึ้มบันทึกไปเรียบร้อยแล้วก็ไปเปิดโลที่เหลือให้ดูว่ามีดีกว่าโลนี้ไหมรอบนี้2 SSR เลยนะแต่ไม่มีตัวละครที่เราอยากก็เล่นยากอยู่ดีรอบนี้ก็มีโลตัสเหมือนกันแต่ R ล้วนเลยไม่ต่างจากรอบที่แล้วรอบสุดท้าย เรียบร้อยกดยืนยันผลนะครับแล้วก็เลือกรอบที่บันทึกของเราไว้ได้เลยในกรณีที่เราเปิดมาถึง20รอบแล้วยังไม่ได้โลที่เราต้องการต้องเลือกรอบที่บันทึกไว้นะครับอย่างน้อยถือแม้ว่าจะเกลือแต่ก็ยังมีตัวแต่ดีนี้ที่เล่นให้ดูเนี่ยควรที่ต้องรีตั้งแต่การเปิดสุ่ม30ครั้งแล้วล่ะเพราะยิ่งเรามีจอมเวท SSR น้อยก็จะเล่นลำบากมากถึงแม้ว่าจะเล่นได้ก็เถอะแล้วก็กลับมาที่ไอดีหลักของเรานะครับมาอัญเชิญกันต่อมาลุ้นกันดูนะครับว่าอัญเชิญรอบการันตีจะออกตัวละครไหนเรามี2ตัวละครแล้วนะครับก็มียามิกับมิโมซาจะออกแอสตาให้เราหรือเปล่ากดไปนะครับอัญเชิญบึ้ง รอบการันตีเดี๋ยวนะ199 200เอ๊ะอย่าบอกว่าต้องเปิดสุ่มอีกหนึ่งครั้งนี่ไงโอ้199ก็ไม่ได้นะต้องเปิดสุ่มแบบการันตีเลยก็คืออัญเชิญการันตีนะครับครั้งนี้เอาเรื่องบล่างั้นก็สุ่มกันเลย ประตูจะเปิดไว ลืมตาโตๆคงไม่สมุดแล้วนะ หน่วยกระทิงดำครับ อ้าวก้าวข้ามจบเลย <laughs> ทำไมไม่ได้แอสตาให้มันจบๆไป แต่ยามิตัวที่2มาเฉย อย่างยา เนี่ยแหละครับความเป็นจริงที่แสนโหดร้ายไม่รีตั้งแต่ต้นๆก็จะลำบากแบบนี้ฉะนั้นสำหรับใน part นี้ผมก็มาแนะนำประมาณนี้ดีกว่านะครับว่าตู้30ตู้20ตัวเปิดสุ่ม30ไปเราหาจากตรงไหนบ้างก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยนะครับยังไงก็ขอฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวเราค่อยไปจัดทีมกันเล่นกันดูนะ